เมื่อวันที่ 24 มีนาคมนายโกสิทธิ์ อินรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 ได้รับรายงานและสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พร้อมประสานงานกับศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบน สวอบ และเครือข่ายลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณหาดแหลมปะการังหมู่ 2 ต.คึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาหลังมีชาวบ้านแจ้งพบซากพยูนเกยตื้นบริเวณชายหาดเบื้องต้นพบว่าเป็นพยูนเพศมีอายุอยู่ในช่วงวัยรุ่นมีความยาว 195 เซนติเมตรสภาพภายนอกไม่พบบาดแผลใดๆที่บ่งชี้ถึงสาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่จึงนำซากพยูนไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจธารขันและเก็บรักษาไว้ที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่ 10 ตะกั่วป่าพังงาเพื่อรอการส่งมอบให้กับศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากสิริธาดำเนินการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไปเนื่องจากพยูนเป็นสัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์การเสียชีวิตของพยูนแต่ละตัวจึงเป็นความสูญเสียที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่จึงเร่งดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิต เพื่อนำไปสู่การป้องกันและอนุรักษ์พยูนให้ดียิ่งขึ้นสามารถติดตามต่อได้ที่